สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่ 1 คันนะครับ คันนี้เจ้า CBR 650F นะครับ คันนี้ปี 13.14 นะครับ ของแต่งมาพร้อมท่อ SC นะครับ เกียร์โยงแต่งนะครับ ครอบอาร์มบังโคลนหลังคาร์บอนนะครับผม นี่ครับ รถโดยรวมสวยนะครับ มีจับท้ายนะครับ ครอบถังคาร์บอนนะครับ กันสะบัดแต่งนะครับ นี่ผ้าเช็ดรถ เลขไมล์ที่ 23,000นะครับ มีแฮนด์แต่งนะครับ ประกับโดมิโน่แท้นะครับผม มือคลัตช์มือเบรกแต่งครบนะครับ สายคันเร่งแต่งครบหมดเลยนะครับผม ตุ้มปลายแฮนด์แต่งครบ ชิวหน้าแต่งนะครับ บังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับผม มีควิกชิพเตอร์นะครับ นี่ ครอบอาร์มบังโซ่คาร์บอนหมดนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่เพจเลยนะครับ สายถักครบนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีนะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ ยางหน้าหลังเหลือๆนะครับ ราคา 109,000 เท่านั้นนะครับ 650 นะครับ รถโดยรวมสวยเลยนะครับ รูปเพิ่มเติมติดตามได้ที่เพจเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ